ยังพวกกุ้งอยู่เหมือนกัน
ก็ที่เราไปวัดประกัด
อร่อยมาก
แค่มันขอย้อนหลังได้ อืมนอนแต่ว่า
อืม เดี๋ยว ผัดขิงเนี่ย ไหนดูดิหมดยัง
ได้หมดแล้ว
ที่ทำอะไรแล้ว
อันนี้อะไรอะเส้นเล็กเหรอ
เป็นยูทูบเบอร์ ลูกจะต้องตอนที่ไปกิน ชาบูได้1.1 พันคนดูเข้าไปดูคนสูงสุดสูงที่แกไม่เคยไลฟ์มาเลย1.1 พันคนนะขึ้น feed อะคิวเดินบอกขึ้น feed เดี๋ยวป้าจิ๊บ
เอา
ใครขึ้นฟีด
หา
ใครขึ้นฟีด ใครขึ้นฟีด
ไม่รู้
อะไร
ต้องค่อยๆทำอ่ะจิ๊บถ้ามันติดพวก
นี่แน่เลย
พวกอย่างนี้นะ
แม่ขอกินน้ำแข็งใสได้ไหม
ตัง อืม ทำไมขึ้นให้ โอ้โห
แล้วกุ้งอยู่ไหนคะแม่จ๋า
ไม่ ตัง ฮะ
วัดประกาศเหรอคะ
อืม อุ้ย ไข่ตีลังกาว่ะ
ฮะ
ไข่ตีลังกา
โอ้ยไปเก็บกระโปก
อันนี้คือผัดพริกขิงไก่ อืมไข่ดาว เที่ยงละ
จริงเหรอ